อายิโนโมโตะ เป๊ะเป๊ะ สำเนียงคุณเป๊ะเป๊ะ
ดองกิ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวตลาดญี่ปุ่นนะคะ เป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นจ๋าเลย วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนคะเด็กๆ
เมืองญี่ปุ่น
เมืองญี่ปุ่น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอมากาเสะ
โกมากาเสะ อ๋อ มันจำได้ว่าอันนั้นเป็นอาหารไหม
กาเซกาเซมีอาหารก็มี
กาเสะ โอเคโอเคโอเค
ฟู ดกาเซก็มีฟูดกาเซ
ฟุตกาเสะ รองเท้าเท้าใช่ไหมฟุตกาเสะ
เย้
เยสอ๋อฟุตกาเสะ โอเคค่ะ
อันนี้ก็ขนมอุมุอิมิอุมุอิมิ
อันนี้ก็ขนมอุมุอิมิ
อุมุอิมิ
อันนี้ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ ดูร้านตกแต่งน่ารักมากเลย
โคอิโนะโคอิโนะ
คีโคอิโนะค่ะ โคอิโนะ ไม่ใช่
นิวโคอิโนะ
ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ภาษาอังกฤษมันไม่ได้เขียนว่าโคอิโนะดิ
อันนี้แคทคิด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 
cat คิดแคท คิดแคท อย่าคิดมาก คิดแคท <laughs> คิดแมว thinking แมวคิดอะไร อ่ะ
สนุกงานต้น
ครีมเหรอ พวกครีมเครื่องสำอางญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่นำเข้าโดยตรง
อ๋อ
เอาดิ ชอบกระจัดประหยัดทำไมล่ะคะลองดูถามคนดู ชอบกระจัดประหยัดทำไม
เจ้าของใส่อีหยัง
ของนำเข้า แบรนด์แท้
อันนี้ใช้ดีดีนะ แต่ว่าเราใช้แล้วไม่ได้
ลูกฉันร่วงก็ฝนนี่
<laughs> จะซื้อ ของเยอะมากเลยค่ะ อันนี้มันใช้ดีไหมล่ะ
เป็นกระปุกไปเลย
มันใช่อันที่เราใช้ในเซเว่นไหมอ่ะ
อันเดียวกัน
ที่อยู่ในเซเว่นนะ ที่อยู่ในเซเว่นเราใช้ที่อยู่ในเซเว่น
โรปีโรปี โรปีโรปี
<laughs>
มิกกี้
<laughs>
ไปเถอะ เยหลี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  เยหลีเยหลีเยหลี
ยายหลี
โคโรโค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 โร
ยายหี
ไปเถอะอายเขา
<laughs>
โนไล
No like no like ขาไก่ no no บ่มัก
คาไกคา ไก โนโนคา ไก อ๋อโอเค
ไอบ่มัก
โอเค
อีหยังอีหยัง
ตอหลีตอหลี
ตอหลี
ตอหลี
พูดภาษาญี่ปุ่นดิ
หา ตอหลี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 
580 แม่580
แดกเยอะแล้วหลายมื้อที่ผ่านมา
กล่องละ 89อยู่นู่น
กินดูแล้ว อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
อยากกิน อยากกิน โนงี้เผา โนงี้โนงี้
อะไรนะ โนนี่
โองี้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 
ไม่ใช่ป๊อปคอร์น
no ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นหยัง
โอ้ก็ป๊อปคอร์นก็แต่ว่าข้าวโพดไง
เอาภาษาญี่ปุ่นเนาะโนอิมิโนอิมิ
โนอิมิไหนมันอ่านว่าอีหยัง
อ่านว่าเขาโพดหัว
นี่ไงดิกาคุ ไอโม
คืออย่าง
ข้าวโพด
โรยงา ข้าวโพดเผาอะลูกค่ะเนื้อออสเตรเลียจ้าฉ่ำๆสดมาก
ลดราคาด้วยเหรอ
ถ้าใครจะซื้อต้องมาซื้อที่นี่โดยตรงเลยนะ สดมาก ราคาถูกๆค่ะ ไม่แพง 89 บาทเอง
89
ว่าทำไมถูกจังเนาะ
ลดราคาค่ะ วันนี้วันเดียวค่ะ
เหรอคะโอเคโอเคไปไป go go
ข้าวก็ได้ซาเกะญี่ปุ่น
<laughs>
ซาเกะซาเกะ ไปหุ่นเราบวยเราบวยนี่ เราบวยจ้าเราบวยจัดไหมเราบวย
แอะ ไดฟุกุ
ไดฟูกุอันนี้ไส้ถั่วแดงค่ะ ไส้ถั่วแดง มีหลายไส้ถั่วแดง สตรอเบอรี่ เนย ชีส อีดังโกะ
มันเป็นจังได้
คุโรโมะ
แม่ซื้อให้กินนะ
อันนี้มันบด
ซื้อให้กินนะ
อันนี้ไส้มันบด
มันรวมมิตรมีไหมรวมอ่ะนี่ไงนี่ไงรวมเอารวมหนึ่งกล่อง99 บาทใช่ไหม เอาอันนึงไป
ที่หลังเซเว่นก็มี
ไม่มันไม่อร่อยเหมือนที่นี่นี่สตรอเบอรี่มันลูกใหญ่
เซเว่นก็มีได้ลูก
เอาแซ่บ
เอาจ้า นี่หอยไหมเป็นตะแซ่บแท้
แซ่บเด้เออเอาหารครึ่งคนละ50บาท
เอาคนละชิ้นนะ
เออโอเค
คนละชิ้นลองดู โอเคใส่ตะกร้าไป เอออันนี้เหรอ เฮาไปเที่ยวเขาเรียกว่าอะไร
ฮอกโกได
ฮอกไกโดมานะคะ แม่อยู่บ่ดองคิงมาแม่นปฏิเขาว่า ซื้อของเขาไปเที่ยวห้างเมื่อกี้น่ะ ดอกคิอีหยังสักอย่างเนี่ยดอกคิก เรามารีวิวว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้ไดฟุกุมาหนึ่งอัน แล้วก็ตามด้วยหอยยักษ์หอยเชลล์อันนี้หอยใหญ่มากเลยนะหอยใหญ่มากมันอ่านว่าอะไรวะ
หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
หอยอะไรวะ
หอยเชลแหละ
หอยเชลล์เออก็พูดให้สับสน แล้วเราก็ได้ อันนี้มาค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยตัวเรื่องใหญ่เมื่อกี้ไปมาแชมเปญ
แชมเปญแชมเปญแชมเปญ
อ่ะ เรามารีวิว กินหอย เอ้ย ถ่ายให้เห็นก็เอียงหน้าเอียงหลังให้เห็นนะโบด้วยหน่อย อ่ะ กินได้เลยไหม
เออ กินเลยจ้ะ
ไอ้สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วค่ะ เนี่ยคนละชิ้น แล้วก็ต้องมัดชิ้นหนึ่ง
อืม
คนละชิ้น
อืม
ต้องกินแอลกอฮอล์เอ้ยแอลกอฮอล์เออyou drink orange drink water orange
Yes
drink water orange
มีหวาน อืมอร่อยมากเลย
original
อืม
คำเดียวพอโอ้มือเปื้อนป้อนได้บ่
อืม อืมได้ได้
ป้อนค่อยเนี้ย
อืมอืม นะ อืมเอามา เอาก็มา อืม อ่ะ อืมนี่ นี่ อืม ทำไมสั่นขนน่ะ อร่อยดีป่ะเนาะ หวานอร่อย อืมอร่อยไหม อืมอ่ะ orange ทิ้ง กระโดดยังไง ได้ยังไง ถ้าไม่ชอบถ่ายก็มาถือกล้อง